ตรงนี้ต้องเข้าใจไว้ด้วยว่าแม้ความรู้สึกที่เป็นสุขเองมันก็เป็นพระถาด้วยเหมือนกัน แต่มันละเอียดอ่อนจนไม่รู้สึกเป็นทุกข์ งั้นเราเอาพระถาชนิดที่เป็นสุขไว้ก่อนก็แล้วกัน มันยังไม่เด็ดขาดมันยังไม่เป็นอกุปธรรมก็จริงแต่มันไม่รบกวนเรามากหรือเราพอทนได้หรือเราพอสบายเราก็เอาอย่างนี้ไว้ก่อน นั่นสรุปความว่าทุกคนจงพยายามทำสมาธิ แบบใดแบบหนึ่งวิธีใดวิธีหนึ่งเท่าที่ตนจะทำได้ ก็จะขจัดพระถาชนิดที่ร้ายๆออกไป ความรบกวนจิตที่ร้ายๆออกไป เหลือแต่ที่มันไม่รบกวนมากกระทั่งไม่รบกวนกระทั่งละเอียดอยู่แม้จะเป็นความรู้สึกเฉยๆอยู่ก็ยังดี ที่นี่มันก็เป็นบันไดสำหรับว่า จะได้ก้าวไปสู่คุณธรรมที่สูงขึ้นไปพวกสมุจเฉทนิพพาน ผู้มีความเคยชินในตทังคนิพพานในวิคัมพนะนิพพานอยู่เสมอเสมอแล้วมันจะมีความเชื่อ ในพระธรรม ต้องเป็นสันทิฏฐิโกขึ้นมาแล้วรู้ว่านี่มันเป็น สุขแน่ๆไม่ต้องเชื่อตามผู้อื่น ศรัทธาในพระธรรมก็เพิ่มมากขึ้นความเพียรก็เพิ่มมากขึ้น มันก็ก้าวหน้าไปตามทางของพระนิพพานที่แท้จริงยิ่งขึ้น งั้นเราอย่า ละเลยแม้แต่เป็นเรื่องตทังคนิพพานหรือวิคัมพนะนิพพาน เอาละทีนี้มาถึงเรื่องสมุจเฉทนิพพานเป็นเรื่องสุดท้าย มีลักษณะ และวิธีปฏิบัติอย่างไร อย่าลืมว่าตทังคนิพพานวิคัมพนะนิพพานนั้น เราสร้างให้เกิดได้เหมือนกับอยู่ในอำนาจเรา แต่สมุจเฉทนิพพานนี่เราทำให้ปรากฏ ถ้าเราต้องยอมทุกอย่างเพื่อจะไปทำตามกฎเกณฑ์อันนั้นแล้วให้มันปรากฏ เหมือนกับพระเจ้าโปรดให้ เมื่อ ไอ้นิพพานบังเอิญมันอาศัยความบังเอิญเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วนิพพานบังคับมันอาศัยการบังคับจิตเป็นส่วนสำคัญส่วน นิพพานเด็ดขาดหรือสมุจเฉทนิพพานนี่มันอาศัย รากฐานคือนิพพิทา และวิราคะ นี่เป็นเรื่องของปัญญา นิพพิทาความเบื่อหน่ายวิราคะคือความกำหนัด ถ้าเราสร้างนิพพิทาหรือวิราคะเกิดขึ้นได้แล้วมันก็ยังไม่มีหวัง ที่จะมีนิพพานที่แท้จริงชนิดนี้ นิพพิทาแปลว่าความเบื่อหน่าย วิราคะแปลว่าความคลายกำหนัด ตัวหนังสือ หมายความอย่างนี้แต่ความจริงมันมากกว่านั้น ไอ้นิพพิทาที่แปลความเบื่อหน่ายนี้ก็ไม่ถูก แต่เราไม่รู้จะแปลว่าอย่างไรกันก็แปลว่าความเบื่อหน่าย มันมีลักษณะเป็นความเบื่อหน่ายทำไมเป็นความเบื่อหน่ายที่พิเศษที่สูงขึ้นไป ความเบื่อหน่ายของชาวบ้านตามธรรมดานี่มันเบื่อหน่ายก็ซ้ำซ้ำซากซากแล้วก็เอือมระอา เช่นอยู่กันจำเจก็เกลียดหน้ากันขึ้นมาบ้างเรียกกินทุกวันอย่างนี้ไม่อร่อยวิเศษอย่างไรไม่อะไรมันก็เบื่อ ไอ้นี่อย่างนี้ไม่เรียกว่านิพพิทาในทางธรรม นิพพิทาในทางธรรมหมายความว่ามารู้ข้อเท็จจริง ทีหลังว่าอ้าวนี่มันเป็นอันตรายแล้วก็เบื่อ ไม่รักอีกต่อไปตอนนี้หลงรักเมื่อต่อมารู้ว่าอ้าวมันเป็นกบฏมันเป็น อันตราย จึงเลิกรัก อุปมา เรื่องนี้ที่เขียนเป็นภาพปริศนาธรรมในโรงหนังของเรานี้ก็มีอยู่ภาพหนึ่ง คือผู้หญิง ซึ่งเป็นภรรยาของบุรุษคนหนึ่งซึ่งเขาเคยหลงรักต่อมาเขารู้ว่าเป็นคนไม่ดีทำชั่วเขาก็ เฉย จึงเลิกถือว่าเป็นภรรยา อย่างนั้นเรียกว่านิพพิทาในที่นี้ นิพพิทาที่นี้แปลว่าเฉยได้ด้วย ไม่ใช่รำคาญหรือไม่ใช่โกรธ ถ้าว่าไปโกรธไปเกลียดไปรำคาญไปนั้นไม่ใช่นิพพิทาในกรณีนี้ นิพพิทาของชาวบ้านนะฮะที่โกรธหรือเกลียดหรือเบื่อหรือรำคาญ แต่ถ้านิพพิทาในทางธรรมหมายถึงเฉย เบื่อในที่นี้คือมันสลัดไอ้ความรักความยึดถือความหวงแหนความอะไรออกไปแล้วเป็นความเฉย ถ้ามันไม่ทำอันตรายผู้นั้นนะ ไม่ต้องถึงกับฆ่าตัวตายนั่นมันเป็นนิพพิทาเทียม ไอ้เบื่อไอ้เกลียดจนฆ่าตัวเองตายนั่นเป็นนิพพิทาเทียม นิพพิทาแท้มันเฉยได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ความเอื่อมระอารำคาญเพราะซ้ำซากเพราะไม่ถูกอกถูกใจ เดี๋ยวไม่ต้องอาศัยนิพพิทา เป็นรากฐานของ นิพพานประเภทเด็ดขาด จะเรียกว่านิพพิทาหรือเรียกว่าวิราคะมันก็ได้เหมือนกัน วิราคะกับเราความคลายออกจางออกจากความยึดมั่นถือมั่น นิพพิทาคือความเบื่อเมื่อเบื่อเมื่อคลายออกเพราะมันเป็นอัตโนมัติ ที่มันจะทำหน้าที่ติดต่อกันไปหรือเนื่องกันไปพอเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด มันจะไปเรียกเป็นนิพพิทาก็ได้จะไปเรียกเป็นวิราคะก็ได้ สมุจเฉทนิพพานมีรากฐานอยู่ที่นิพพิทาและวิราคะ ถ้าสองอย่างนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนี้ไม่เกิดแล้วก็ไม่มีหวัง ที่นิพพิทาก็มีได้จากหลายทางอย่างเดียวกับที่ เคยพูดมาแล้วเรื่องสัมมาทิฏฐิ ก็นิพพิทาเบื่อหน่ายไม่ต้องมาจากสัมมาทิฏฐิคือเห็นจริงเห็นแจ้งเห็นถูกต้องจึงเกิดเบื่อหน่าย นิพพิทานี่มาจากอนิจจตาคือเห็นความไม่เที่ยงและเบื่อหน่ายก็ได้มันก็เพื่อ อนิมิตตะ นิพพาน นิพพิทามาจากเห็นทุกข์เห็นความทุกข์ทรมานก็ได้ก็เป็นอัปปนิหิตะนิพพานนิพพิทามาจากเห็นอนัตตาก็ได้ ก็เป็นสุญญตานิพพาน ที่เรียกว่าอนิมิตตะหมายความไม่มีที่กำหนด มันไหลเรื่อยมันเปลี่ยนเรื่อยที่เรียกว่า อัปปนิหิตะนี่ไม่มีที่ตั้งตรงไหนที่จะเข้าไปเอาให้เป็นสุขได้ที่เรียกว่าสุญญตะมันก็หมายความว่าว่างไปเสียทั้งหมด ความเบื่อหน่ายมาจากเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวงก็ได้ความเบื่อหน่ายมาจากเห็นความทุกข์ทรมานในสิ่งทั้งปวงก็ได้ ความเบื่อหน่ายมาจากเห็นอนัตตามันไม่มีตัวตนที่แท้จริงอยู่ตรงไหนอย่างนี้ก็ได้ นี่มันเป็นเรื่องของปัญญาที่เพียงพอจึงจะเกิดความเบื่อหน่าย